พกับพี่ พี่บอกได้ได้ได้เพราะว่า มันมันน่าภูมิใจสำหรับที่น้องคนหนึ่งนะครับผม มีใจรักในการร้องเพลงแล้วก็ทำฝันของตัวเองให้เป็นจริงนะฮะแล้วก็ สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดราชบุรีเหมือนเรา และก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการที่จะทำตามฝันของตัวเองวันนี้ขอเชิญน้องใบเตยมาบนเวทีฮะ มาแล้ว ขอเสียงปรบมือให้น้องใบเตยฮะ น้องใบเตยนี่เคยไป รายการศึกวันดวลเพลงของทางช่องวันด้วย น้องใบเตยครับเทปที่น้องไปศึกวันดวลเพลงสวัสดีครับน้องตอนนี้เขา on air หรือยัง เอาเปิดไมค์ให้น้องใบเตยด้วยครับผม อ่า ยังไม่ได้ on air ใช่ไหม ยังไม่ดังอีกเหรอครับผม เปิดให้ด้วยครับผม นอกจากจะเป็นนักร้องแล้วยังเป็นคอนวอยด้วย ชอบที่ทุกคนลุ้นด้วยกันครับผม น่าจะเป็นฐานหมดนะฮะไม่เป็นไรขณะที่น้องใบเตยรอไมค์เรามาสัมภาษณ์น้องใบเตยก่อน ทำไมถึงชอบร้องเพลงครับ
ก็โดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ แค่นี้แหละค่ะ
ขอบคุณที่ตอบยาวๆให้พี่ พี่ได้อะไรเยอะจากคำตอบของน้องใบเตย
ตื่นเต้นมากพอรู้ว่าพี่ตั้มเนี่ยมาเป็น วันนี้ในวันนี้นะคะก็ได้ได้ร้องคู่ด้วยรู้สึกดีใจมากเลยเป็น เอฟ ซี มาตั้งแต่หัวฟูๆหน้าปูๆแล้ว
น้องใบเตยบอกว่า น้องใบเตยเป็น เอฟ ซี ของผมตั้งแต่ผมหัวฟูๆหน้าปลุกๆดีใจที่มีน้องคนหนึ่งได้เห็นพัฒนาการของหนังหน้าพี่
หล่อขึ้นหล่อขึ้นดูดีขึ้น
ขอบคุณมาก
ร้องเพลงเก่งขึ้น
แค่ วันนี้พี่ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะที่ได้นะได้ร้องเพลงกับน้องคนหนึ่งที่เสียงคุณภาพแบบนี้ วันนี้เดี๋ยวพี่จะเป็นพี่ป้างนครินทร์
พร้อมค่ะ
ให้น้องใบเตยเป็นตั๊กแตน
อืม
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พี่ว่าคนดูยังไม่พร้อมถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยครับ ป้า มือมาหน่อยแล้วน้องตั๊กแตนข้างล่าง เฮ้ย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  ลมแรงแรงจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป พี่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่าไม่รักษา ถึงใจจะ กรุงเทพดูน่ากลัวทนโทษสาวๆในจังหวัดนี้สะเทือนตามไปทันทีหรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพี่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเจ็บหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนานโอ้โหด้านบน เออด้านบนสุดยอดมาก
เด็กขอเด็กขอ
เออ
เออ ถ้าพี่หายดีแล้วอย่าทิ้งน้องไป
ที่หายจะขอดูแลให้ได้ที่รักของจังหวัดนี้รักษากายใจให้ดีทั้งสองทางพี่ว่าเราสู้คู่ด้านบนไม่ได้
เออใช่ แล้วผู้หญิงที่กรุงเทพจะว่าไง
เขาเหล่านั้นสุขใจสู้น้องไม่ได้
เพราะสวยกันนะพี่จ๋า
เพราะสัญญกรรมหลอกนะอย่าไปสนใจความงามจริงๆต้องออกจากข้างใน ไปทางนี้ดีกว่าตั๊กแตน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายที่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ แต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน รู้ไว้และฝุ่นมากมายพี่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้
ใจดังๆเลยค่ะ ตั้งแต่มาเจอ
เท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอ ร้องให้เธออย่าเลยช่วยรักษาใจ
ที่เธอเธอพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็ตั้งใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ แหม
เดี๋ยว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  ข้างบนใครเหยียบเท้ากันครับลูก ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
เออ
ทุกคนมันเป็นแค่การแสดงใช่ไหมในสีโพธิ์ดำพี่ก็ เขาก็เป็นแค่การแสดงเนาะใช่ไหมแต่เมื่อกี้มัน
เมื่อกี้เมื่อกี้มันเป็นการแสดง
หรอ
ใช่น้องอาจจะคิดอย่างนั้นแต่พี่คิดจริง พี่ต้องคิดจริงเพราะว่า พี่ต้องอินไงต้องอินกับการร้องเพลงพี่เลยต้องคิดที่มันเป็นความจริง
อ๋อเหรอ
วันนี้ วันนี้ขอบคุณน้องใบเตยมากๆนะครับน้องใบเตยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ ผมอยากให้ชาวจังหวัดราชบุรีนะครับผมให้กำลังใจน้องขอให้ทำชื่อเสียงให้จังหวัดเราเยอะๆขอให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆเยาวชนทุกๆคนนะครับผมขอบคุณน้องใบเตยมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับๆบ๊ายบาย
นะคะบ๊ายบาย
ทิ้งไลน์ไว้ที่แม่พี่นะ
เฮ้ย
ไม่น้องอาจจะปรึกษาเพราะว่าน้องก็ไปประกวดร้องเพลงในกรุงเทพอะไรอย่างนี้ ต้องมีการพูดคุย เฮ้ย อ่ะ